มาติดตามกันต่อข่าวเช้า เวิร์คพอยท์ ก็ว่ากันที่เรื่องของการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาและประชาชนเมื่อวานนี้
ค่ะ แน่นราชดำเนินม็อบย้ำ3ข้อเรียกร้องตามที่ขึ้นอยู่ข้างหลังเราเลยนะคะแล้วนี่คือภาพบรรยากาศที่มีการชุมนุมกันเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
เยอะมากจริงๆนะคะซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันที่เขานัดหมายกันล่วงหน้านานแล้วล่ะค่ะเมื่อวานนี้ตอนบ่าย3 โมงตรงนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอานนท์นำพาได้พูดด้วยนะ ว่าถ้ามีใครเป็นอะไรไปอย่าหวังว่าพลเอกประยุทธ์และพวกจะมีที่ยืนในประเทศนี้
คุณอานนท์เนี่ยขึ้นเวทีตอนประมาณสัก4 ทุ่มเศษ
ครับ
ค่ะก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็รอคอยนะคะว่าจะขึ้นไปพูดอะไรจะมีการกล่าวยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวเราไล่เรียงเหตุการณ์กันไปค่ะคุณผู้ชมคะส่วนของประชาชนปลดแอกเนี่ยเขานัดกันตอนบ่าย3 โมงถึง3 ทุ่มแต่ว่าตอน 11 โมงเช้าค่ะกลุ่มสอปสนะคะศูนย์ประสานนักศึกษาอาชีวประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไปรวมตัวกันตั้งแต่ช่วง 11 โมงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฝั่งหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินตรงข้ามกับสตรีวิทยาค่ะตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีวิทยาผู้ประสานงานกลุ่มสอปสคุณสุเมธตระกูลวุ่นหนูเนี่ยบอกว่ามาสังเกตการชุมนุมของคณะประชาชนปลดแอกเท่านั้นว่าจะพูดจาให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่
ถ้าเกิด พี่น้องคนไหน หรือว่า คนคนไหน
ไม่ได้จะมาเพื่อให้เกิดความรุนแรงนะคะนี่คือตั้งแต่
ไปหาเรื่อง
11 โมงเช้าเลยเ
แจ้งไปที่
อันนี้อยู่ทางฝั่งของห้องอาหารสอนแดงคุณหยกฮะ
ดี๋ยวลอง ค่ะ
เราต่อสู้ตรงนี้
ค่ะ
อยู่คนละฝั่งเลย
นะ
สู้ด้วยข้อ
คะลองฟังเสียงของกลุ่มนี้ก่อนค่ะสอปส.
ที่ข้อกฎหมายให้เราได้ดำเนินการได้
พวกผมออกมาวันนี้ เพื่อ จะมาสานต่อคำที่แล้วที่ผมพูดไว้ ใครที่ดูหมิ่นจาบจ้วงสถาบัน พวกผมไม่ยอม
พวกเราจะไม่ยอมทนกับพวก ธรรมศาสตร์อีกต่อไป ในเมื่อธรรมศาสตร์จะจ้อง โจมตีเราวางแผนให้เราออกมาม็อบชนม็อบกันให้ได้ พยายามล้มสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจึงขอแถลงการแสดงจุดยืนณบัดนี้ อย่ายอมแพ้ ถ้าเรายอมแพ้เขาจะมองเป็นหมาข้างทางได้
ห้ามเคลื่อนไหวไป ปะทะเขาเด็ดขาด เราจะสงบจะชุมนุมด้วยความสงบ
นี่ค่ะไปตอน 11 โมงแล้วก็พอ
ครับ
4 โมงเย็นก็แยกย้ายกลับนะคะส่งตัวแทนไปสังเกตการไปเก็บหลักฐานแทนแล้วก็บอกว่าถ้าทำผิดกฎหมายเดี๋ยววันนี้ค่ะ17 สิงหาคมเนี่ยตอนบ่ายโมงก็จะไปยื่นหนังสือที่ ต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปนะคะอันนี้คือกลุ่มสอปส.ทีนี้กลุ่มประชาชนปลดแอกแฮชแท็กขีดเส้นตายไล่เผด็จการประชาชนเขาก็มาร่วมงานกันตั้งแต่บ่ายโมงนะคะนัดบ่าย
ครับ
3แต่บ่ายโมงก็เห็นว่าทยอยมากันแล้วไม่มีการปะทะไม่มีปากเสียงอะไรกับฝ่ายสอปสนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ซ้อนทับกันพอดีแต่ไม่มีเรื่องอะไรเพราะว่าฝ่ายสอปสอย่างที่พี่แป๊ะบอกค่ะเขาอยู่กันคนละฝั่งถนน
ครับ
แล้วก็เป็นไปตามนัดหมายนะคะคณะประชาชนปลดแอกเขาก็เริ่มปราศัย3 โมงตรง จัดขึ้นหลังจากชุมนุมใหญ่ครั้งแรกไป 18 กรกฎาคมในตอนนั้นยังเป็นเยาวชนปลดแอกอยู่เลยนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้ก็เป็นคณะประชาชนปลดแอกชุมนุมด้วยดีค่ะสงบดีผู้ชุมนุมเนี่ยกระจายตัวเต็มท้องถนนราชดำเนินนี่ภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะตรงรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ยาวไปตรงถนนราชดำเนิน แล้วก็มีรายงานว่าช่วง 6 โมงเย็นผู้เข้าร่วมทะลุ 10,000 คนแล้วก็คาดว่าเบ็ดเสร็จเมื่อวานเนี่ยมีถึง 40,000 คนนะคะ
ครับพี่หยกผมจะขอพูดนิดหนึ่งตอนที่จะมีการปิดถนน
ค่ะ
ราชดำเนินนะครับชุมนุมนี่นะฮะคือประมาณสักบ่าย2 โมงเนี่ยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าประชาชนปลดแอกนี่นะฮะก็ใช้พื้นที่บริเวณที่ข้างๆกับร้านแมคโดนัลล์อยู่ฝั่งของโรงเรียนสตรีวิทยาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ใช้เป็นจุดในการที่จะเป็นเวทีชั่วคราวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
พอได้จังหวะปั๊บเนี่ยนะฮะก่อนบ่าย 3เนี่ยนะครับแกนนำผู้ที่ประกาศบนเวทีเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเอาเราลงถนน
อืม
ทั้งหมดก็ลงมาถนนเลยสักพักหนึ่งก็มีรถบรรทุกประมาณ 4-5 คัน นะครับบรรทุกเวทีเนี่ยมาตั้งเลย
ค่ะ
ครับ
มาตั้งเวทีแบบถาวรหันหน้าไปทางสี่แยกคอกวัว
ค่ะ
อ่า
นะฮะและก็จังหวะนั้นก็คนก็มากันเต็มเลยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะมีช่วงก่อนที่จะมีการวางเวทีเนี่ยมันมีคนไปตรวจสอบพบว่ามีวัตถุต้องสงสัยอยู่ที่บริเวณหลังเวทีชั่วคราวข้างๆกับแมคโดนัลล์นะครับไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าก็ไม่ใช่ระเบิดหรอกนะครับเป็นอะไรบางอย่างนะฮะสุดท้ายทางตำรวจเองก็เก็บกู้ไป
อืม อืม ค่ะ
ครับ
นี่พี่แป๊ะอยู่ในพื้นที่จริงเมื่อวานนี้ไปทำข่าวมาเลยนะคะ
นะครับ ครับ
เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์สด ผ่านทางเพจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ข่าว เวิร์คพอยท์ 23 นี่นะครับเราก็นำเสนออยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่นะฮะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ การชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าจัดขึ้นในวาระครบรอบ1เดือนหลังจากที่มีการชุมนุมใหญ่ครั้งแรกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ในชื่อเยาวชนปลดแอก โดยการชุมนุมก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีการสับเปลี่ยนผลัดกันขึ้นมาปราศัยถึงความบกพร่องในการทำงานของรัฐบาลนะครับทั้งเรื่องปัญหาเศรษฐกิจการบริหารงานของรัฐบาลผลกระทบจากโครงการ EEC นะครับแล้วก็เรื่องของการคุกคามสิทธิมนุษยชน LGBT ปัญหาชายแดนภาคใต้หลายเรื่องนะครับที่มีการผลัดเปลี่ยนขึ้นมาพูดนี่นะครับจนกระทั่งทุ่มหนึ่งครับประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยก็มีเพนกวิน
ครับ
พริชชิวรักษ์แกนนำสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท.แล้วก็มีไม้พานุพงษ์จาดนอก หรือไม้ระยองแกนนำกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยเดินทางมาบริเวณที่ชุมนุมนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเวทีปราศัยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะอันนี้ไม้ก็
อืม
พอไปถึงนี่ก็คนก็ไปขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับ
ชู3นิ้ว
จริงๆนี่เพนกวินเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ตอนบ่าย
ครับ
นะครับเดินทางมาก็เข้าไปในหลังเวทีชั่วคราว
ครับ
แล้วก็มาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งก็ตอนค่ำอย่างที่คุณบรรจงบอกก็ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับ
นี่นะครับไปแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเวที
ครับ
ค่ะ
ซึ่งระหว่างการปราศัยบนเวทีเนี่ยมีการสลับหมุนเวียนมีการแสดงละครสั้นสะท้อนปัญหาการใช้อำนาจในโรงเรียนของครูทั้งเรื่องของการตีเด็กการตัดผมเด็กกฎระเบียบที่ ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้คุณบรรจงฮะอันนี้ภาพนี้บนเวทีเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่านักร้องแรปจำได้ไหมฮะ
ฮะ
ที่ร้องเพลงประเทศกูมีเนี่ย
ครับ
ก็ขึ้นเวทีเหมือนกัน
ใช่
แรปการเมืองเมื่อคืนนี้
ครับนี่นะครับ แล้วก็มี
คุณแอมมี่ The Bottom Blue ค่ะ
ใครฮะ ศิลปินนักร้องนี่ขึ้นเวทีนะ
คุณแอมมี่เนี่ยก่อนหน้า
ครับ
ครับ
นี้นี่คือโพสต์ Facebook เลยนะคะ บอกว่าใครเนี่ยคือผู้จัดงานคนไหนที่คิดว่า แนวทางของคุณแอมมี่เนี่ยขัดแย้งกับผู้จัดงานก็ยกเลิกงานไปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะจ่ายค่าเสียหายในการยกเลิกงานให้ด้วย เพราะว่าคุณแอมมี่เนี่ยก็คือจะแสดงจุดยืนในการต่อสู้กับคณะประชาชนปลดแอก
ครับ
บอกว่าจะอยู่เคียงข้างประชาธิปไตย และนี่เมื่อวานนี้ก็ขึ้นเวทีไปด้วยนะคะ นอกเหนือจากคุณแอมมี่ The Bottom Blues ก็ยังมีคนมีชื่อเสียงในวงการเยอะค่ะ คุณทรายเจริญปุระ
ครับ
มาริยาภูลเลิศลาภ คุณฮาร์ทสุทธิพงศ์นี่คุณทรายนะคะ
คุณทรายนี่ไปเลี้ยงไอติมป่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าจะเอาไอติมไปเลี้ยงเนี่ยฮะ
อ๋อเหรอฮะโอเลี้ยงเมื่อวานเนี่ยไม่หมดนะเพราะว่าคนเยอะ
ค่ะ
<laughs> ไม่พอเลี้ยง
นี่ BNK48 นะคะ ดาราวัยรุ่นค่ายนาดาว เมื่อสักครู่น้องเข่งนะคะ น้องเข่ง BNK48 ก็คือแสดงจุดยืนเหมือนกัน
ครับ
มีทั้งภาพโพสต์ในสถานที่นี่มาริยานะคะ โพสต์ภาพในสถานที่มีทั้งติดแฮชแท็กโพสต์รูปไปชุมนุมด้วยนะคะ ไฮไลท์ของเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่า คือการปราศัยของทนายอานนท์นำพานะคะ ซึ่งขึ้นเวทีช่วง 4 ทุ่ม 15 ค่ะ เป็นการปราศัยชุดกลุ่มบุคคลสุดท้าย ย้ำ 3 ข้อเรียกร้องเช่นเคยนะคะ คือหยุดคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ยุบสภาแต่ไม่เอารัฐประหารและรัฐบาลแห่งชาตินะคะ แล้วก็ประกาศกร้าวบนเวทีเลย 3 ข้อเรียกร้องนี้เป็นข้อเรียกร้องที่เราได้รายงานกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการประกาศว่าถ้ามีใครเป็นอะไรอย่าหวังว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกจะมีที่ยืนในประเทศนี้ เมื่อวานนี้ทนายอานนท์นำพาขึ้นเวทีลองฟังดูค่ะ
การแก้รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยให้มีการตั้งสสรขึ้นมา การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการแก้โดยการลดทอนอำนาจของเผด็จการ การแก้รัฐธรรมนูญต้องเลือกจากสสรที่มาจากพี่น้องประชาชนเท่านั้น
แล้วค่ะ
นี่นะครับ คือทนายอานนท์บอกว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องมาจากสสร
อืม
นะสสรเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 นี่นะ
อืม
คือ ต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนแล้วก็เอามาตราที่มีปัญหาออกไปก่อนแล้ว ถึงจะ ค่อยเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่โดยที่รัฐธรรมนูญยังไม่แก้เนี่ยเดี๋ยวก็เหมือนเดิม
ครับ
อะไรทำนองนี้
แล้วก็ให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
269 ถึง 272 นะคะเพื่อให้ตัดสว
ครับ
250 คนออกจากสภาและรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ
ครับ
คุณโยครับคุณบรรจงฮะ
ทำไมฮะ
คุณอานนท์นำพาเนี่ยเพิ่งจะมาปรากฏตัวนะครับเมื่อคืนนี้ครั้งแรกหลังจากที่เขาได้รับการประกันตัวมานะฮะ
ครับ
และก็ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์นะครับทำนองว่า อยากจะให้คนชุมนุมนะครับเนี่ยก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับแต่คุณอานนท์ก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ไหนท่ามกลางข่าวว่าเอ๊ะคุณอานนท์ไปไหนแต่ว่าเมื่อคืนก็มาปรากฏตัวครับ
อ๋อ ครับ นี่นะครับจากนั้นครับได้มีการนำแกนนำทั้ง31รายนะที่มีรายชื่อบอกว่าโดนออกหมายจับนี่นะ มาแสดงตัวบนเวทีแล้วก็มีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ขึ้นเวทีมาชี้แจงว่ามีใครเนี่ยที่มีหมายจับใครที่มีหมายเรียกนะครับแต่ปรากฏว่าตอนที่เชิญตำรวจมาเนี่ยนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยขึ้นมาแต่ว่านี่ฮะ31
ครับ
คนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือเป็นแกนนำการชุมนุมวันที่18 กรกฎาคมแล้วก็มีข่าวบอกว่าเนี่ยมี ออกหมายจับออกหมายเรียกกันนี่นะ
มีความผิด และก็ทั้งหมดก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยตำรวจเนี่ยนะครับจะแจ้งข้อหาความผิดของพวกเขาว่าผิดข้อหาอะไร
ครับ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายบนเวทีก็ไม่มีตำรวจขึ้นไปชี้แจงฮะ
แล้วก็ ใช่ สุดท้ายเนี่ยบนเวทีนี่เขาปิดการชุมนุมตอน 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับก็มีการปิดท้ายด้วยการร้องเพลง
ครับ
ทีนี้เนี่ยยังไม่จบคุณผู้ชมฮะพอหลังจากที่มีการปิดเวทีที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับ มีความเคลื่อนไหวของแกนนำ31 คนนะที่ตอน 5 ทุ่มเนี่ยได้เดินทางนะโดยเดินเท้าจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับไปที่สน.สำราญราษฎร์นี่นะครับเพื่อไปแสดงตัวกับทางตำรวจสน.สำราญราษฎร์หลังจากที่ทั้ง31คนบอกว่าเนี่ยทราบว่าโดนออกหมายจับ ยืนยันว่าการไปครั้งนี้ไม่ใช่การมอบตัวแต่เป็นการไปแสดงตัวตามหมาย
อืม
โดยทนายอานนท์เนี่ยก็ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีการเรียกร้องนะครับบอกว่าเนี่ย ตำรวจเอาหมายจับแล้วก็เอารูปถ่ายใบหน้าของแต่ละคนเนี่ยมาแสดงเลยว่าตกลงเนี่ยมีใครบ้าง ที่ถูกหมายของทางเจ้าหน้าที่นี่นะฮะ แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยไม่ได้เอาภาพถ่ายมาแต่ว่ามีการอ่านรายชื่อ
อืม ครับ
ค่ะ
ให้ฟัง
อ่า
ก็เลยทำให้แกนนำก็ไม่พอใจแล้วก็มีการเจรจากันประมาณสัก10 นาทีนะครับสุดท้ายเนี่ยทนายอานนท์ก็ พาแกนนำทั้งหมดเนี่ย ถอยกลับออกมา
อืม
บางคนก็ตะโกนบอกว่าวันนี้อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วถ้าไม่จับก็อย่าไปตามจับที่มหาวิทยาลัยนะเพราะพวกเราเนี่ยจะได้เอาเวลาไปเรียนหนังสือ
ครับ
หลังจากที่ไม่ได้รับคำตอบจากตำรวจนะครับ ทางนายทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีเลขาธิการคณะประชาชนปลดแอกก็ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านซึ่งเบื้องต้นทราบว่ามีผู้ที่ถูกออกหมายจับเนี่ยทั้งหมด15คนแล้วก็จับไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย3คนก็มีภริชชิวลักษณ์มีไม้พานุพงศ์แล้วก็มีอานนท์นำพา3คนเนี่ยจับไปแล้วประกันตัวออกมาเรียบร้อยยังเหลืออีก12คน
อืม
ยังเหลืออีก12คนนะครับที่มีหมายจับ ส่วนที่เหลืออีก16คนเนี่ย เห็นบอกว่าอยู่ระหว่างการขออนุมัติต่อศาล
อืม
นะฮะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกมี31รายชื่อ
ครับ
31คน
ในตอนท้ายเนี่ยนะฮะคุณทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรีหรือฟอร์ดเนี่ยซึ่งก็มีตำแหน่งเป็นเลขาธิการเยาวชนปลดแอกเนี่ยบอกว่า สำหรับหลังจากนี้จะมีการชุมนุมหรือไม่นั้น ทางเราเนี่ยได้ขีดเส้นตายไว้ในเรื่องของสว ถ้าภายในเดือนกันยายนนี้สวยังอยู่ในสภา 250 คน ไม่มีการแก้ไขอะไรก็จะมีการยกระดับการชุมนุมต่อไป การชุมนุมในวันนี้ประชาชนมาร่วมกับเราเป็นจำนวนมากซึ่งมากเกินคาด อย่างน้อยก็ได้รู้ว่ามีประชาชนที่เห็นด้วยกับเราซึ่งทางคณะปลดแอกรู้สึกซาบซึ้งและก็ขอขอบคุณมากทั้งนี้ยืนยันว่าคณะปลดแอกไม่ได้มีการขัดแย้งกับกลุ่มของธรรมศาสตร์ตามที่มีคนพยายามปลุกปั่น ที่ต้องการให้คนมองว่ามีการแตกแยกกันซึ่งการมีจุดยืนแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติของกระบวนการเคลื่อนไหว นะครับ
ค่ะก็เมื่อวานนี้หลายคนก็เฝ้าจับตาดูนะคะว่าจะมีใครในแวดวงการเมืองเนี่ยไปปรากฏตัวอยู่ตรงที่ชุมนุมหรือไม่นะคะเมื่อวานนี้เห็นว่ามีทางคุณอนุดิษฐ์นาครทรรพเลขาธิการพรรคเพื่อไทยพร้อมกับสสแล้วก็สมาชิกพรรคอะค่ะ ไปติดตามการชุมนุมเหมือนกันนะคะลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์แล้วบอกว่าประสานเจ้าหน้าที่เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า พอมีผู้ชุมนุมเขาทยอยมาชุมนุมกันมากๆเนี่ยปรากฏว่าการสื่อสารรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะซึ่งทางคุณอนุดิษฐ์เนี่ยบอกมันเป็นดูเป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่าเวลามีคนมาชุมนุมในพื้นที่มากๆเนี่ยผู้ให้บริการทุกเจ้าจริงๆสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของช่องสัญญาณได้นะจะได้สื่อสารราบรื่นไม่ติดขัด แต่ว่าการชุมนุมเมื่อวานนี้กลับเกิดปัญหาเหมือนกับผู้ให้บริการละเลยหรือไม่
ครับ
ก็ไม่อยากจะคิดว่าเกิดจากการขอความร่วมมือเพื่อปิดกั้นการสื่อสารเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าขาด จริยธรรมอย่างรุนแรงอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยคือเมื่อวานนี้หลายคนรอดูการชุมนุมผ่านทางไลฟ์ ใน Facebook นะคะก็มีเห็นว่าสัญญาณล่มกันหลายเจ้า ไม่มีสัญญาณกันหลายเจ้าเหมือนกัน
อย่าง ครับ ใช่อย่างที่คุณหยกว่านะครับเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ก็ประสบปัญหาสัญญาเนี่ยไม่เสถียรเลย
ค่ะ
นะครับจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เขาก็ได้ไปใช้ ร้านกาแฟชาวดอยเนี่ยนะครับไปนั่งคุยกันอยู่
ครับ
ผมก็ไปนั่งก็แอบฟังเขาคุยกันเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะเมื่อวานนี้
แอบฟังเลยเหรอ
ก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆเขา
อ๋อ
นะฮะก็แอบฟังเขาคุยเรื่องอะไร
ครับแล้วได้เรื่องอะไรมาปะ
ก็ได้หลายเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ
ครับเล่าได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวต้องเอาไปประมวลผลแล้วก็มาเรียบเรียงก่อนนะคะ
อ๋อ ครับนี่นะฮะ พี่แป๊ะนี่เหมือนกับจิ้งจกเลยนะ
ทำไมฮะโอ้โหคุณบรรจงคุณเปรียบเทียบผมเป็นจิ้งจกเลยนะฮะ
ไปแอบฟังเขาคุยอยู่ในร้านกาแฟ
มันก็เป็นร้านกาแฟเราก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ไงก็เอาไปนั่งอ้าวนั่งก็จ๊ะเอ๋กันหลายคน
อ๋อบังเอิญด้วยความ
อ๋อ
บังเอิญก็เลยคือเขาพูดกันมันก็ต้องฟังได้ยินอ่ะ
บังเอิญ เขาพูดกันดัง
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเขาพูดเสียงดัง
ใช่ไหมคะ เปิดเผยเขาก็เปิดเผยกันอยู่
คนเยอะ
อ่ะ
โอ้ตกใจเลยเหมือนผมไปจิ้งจกเลยคุณบรรจง
<laughs> พี่จงแก้ไหมอยากให้โอกาสแก้
อ่ะมีอยู่คนหนึ่งก็เคลื่อนไหวเหมือนกัน
คุณปารีณาไกรคุป
ครับ
คุณปารีณานะคะก็ออกมาโพสต์รัวๆเลยถึงการชุมนุมเมื่อวานนี้โดยบอกว่า ขออธิษฐานให้การยึดอำนาจครั้งนี้ไม่สำเร็จ แล้วก็บอกว่าเมื่อเห็นผลเลือกตั้งซ่อมทุกครั้งคะแนนน้อยคนไม่เลือกเลยเล่นนอกกติกากันแล้วหรือ และวันนี้มีกลุ่มคนส่วนน้อยกำลังก่อกบฏ คือโพสต์เยอะนะคุณผู้ชมคะโพสต์เยอะเหมือนกันนี่เยาวชนกำลังเป็นเครื่องมือให้กับกบฏที่นั่งอยู่ในห้องแอร์ตึกซัมมิตเอ๊ะหมายถึงใครพี่แป๊ะ
ก็เมื่อวานนี้ก็จะมีนะครับคุณอาจารย์เดี๋ยวนะฮะ ปิยบุตร
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้นะครับก็หลังจากที่มีการไป เสวนาเสร็จแล้วก็เดินทางเข้าไปอยู่ที่ตึกซัมมิต
อ๋อ
แล้วก็โพสต์นะฮะในการชุมนุมขึ้นมา
ไม่รู้ว่าหมายถึงอันนั้นหรือไม่นะแต่เนี่ยค่ะ
ครับคณะของนั่นแหละฮะก้าวไกลอะฮะ
คุณปารีณาก็โพสต์รัวๆเลยนะคะแล้วก็ติดอีโมติคอนรู้สึกเศร้าน่าเศร้าแบบนี้นะคะก็มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นแบบนี้
ครับ อืม
ทีนี้ทางฝั่งของนายกรัฐมนตรีค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่านายกขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยนะโดยเฉพาะตำรวจที่ไปดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมก็ขอให้ใช้ความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุ ห้ามใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเด็ดขาดให้เข้าใจว่าความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติของการเมืองต้องเปิดโอกาสให้เยาวชนแสดงออกเต็มที่ไม่กระทบต่อสิทธิ์ของผู้อื่นขอให้เจ้าหน้าที่และผู้ชุมนุมหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะนำไปสู่ความรุนแรงแล้วก็ย้ำว่าต้องคำนึงถึงการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ด้วยนะคะนี่นายกรัฐมนตรีก็ฝากไปถึง
ครับ
กลุ่มที่ชุมนุมกันเมื่อวานและตำรวจที่ไปดูแลความเรียบร้อย
ก็ นอกจากที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ มีการตั้งเวทีชุมนุมคู่ขนานในหลายพื้นที่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็มีที่ต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศด้วย
ครับ ไปต่างประเทศก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยที่ไต้หวันคุณผู้ชมฮะที่ไทเป Main Station นครไทเปที่ไต้หวันนะครับเขามีการจัดกิจกรรม ติดแฮชแท็กคำว่าไทเปจะไม่ทนนะฮะคู่ขนานกับประเทศไทยโดยมีตัวแทนขึ้นปราศัยประเด็นทางการเมืองต่อต้าน ระบบเผด็จการในไทยบอกว่าเนี่ย มีข้อเรียกร้อง3ข้อเช่นเดียวกับกลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับแล้วก็มีการตะโกนให้หยุดคุกคามประชาชนนี่นะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าปราศัยเนี่ย3ภาษานะฮะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาจีนกลางแล้วก็มีการชู3นิ้วเป็นสัญลักษณ์ต่อต้านเผด็จการ นอกจากนี้ครับ ก็มี นักศึกษาไทยนักศึกษาไต้หวันนักวิชาการนักกิจกรรม ทางการเมืองของไต้หวันก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาประชาธิปไตยในทวีปเอเชียนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ดีระหว่างไทยกับไต้หวัน นี่นะ รวมทั้งกรณีล่าสุดคือพันธมิตรชานมที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยและไต้หวันมีการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาชาวฮ่องกงขึ้นปราศัยบอกว่าขอให้ คนไทยอย่ายอมแพ้ในการสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่นะครับก็บอกว่าเดี๋ยวสู้ไปด้วยกัน รวมทั้งบอกว่าอย่าให้ล้มเลิกความตั้งใจ ชานมเข้มข้นกว่าน้ำยังไงก็เข้มข้นกว่าน้ำนี่ เรียกว่าเป็นพันธมิตรชานม
อืม
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่อยู่ที่ไทเป
ค่ะ
นี่บอกว่าตัวอยู่ไทเปแต่ใจอยู่ราชดำเนิน อยู่ราชดำเนินนะฮะแล้วก็ประชาธิปไตยจงเจริญ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมครับที่ต่างจังหวัดจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เห็นบอกว่ามีการ รวมกลุ่มกัน2กลุ่มนะแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ความคิดเห็นเนี่ยตรงกันข้ามกัน แต่ว่า
อืม
จัดเวทีห่างกัน200 เมตรเท่านั้นเองนะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ครับ
5 โมงเย็นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าที่จุดแรกนะ อยู่ที่สนามสวนศรีธรรมโศกราชอยู่จุดนี้เนี่ยนะประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ยนะมีกลุ่มแกนนำประกอบไปด้วยนายอนันต์ทองอุ่นนะครับเป็นแกนนำชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยออกมา นำประชาชนเนี่ยมาร่วมกันนะครับรวมกลุ่มครับแสดงความจงรักภักดีปกป้องสถาบันในนามประสบกนิกรผู้จงรักภักดีนะครับโดยมีชาวบ้านประมาณ300คนพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองมารวมตัวกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีพันตรีประเสริฐสายทองแท้ผบ.ค่ายฝึกการรบพิเศษสิชนนะครับ แล้วก็มีพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อผู้กำกับ สืบสวนภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่นะครับขึ้นปราศัยโดยใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยผลัดเปลี่ยน ขึ้นปราศัยปกป้องสถาบันนี่นะแล้วก็อยู่ตรงจุดนี้เนี่ยจนกระทั่ง ประมาณช่วง 6 โมงเย็นเนี่ยเขาก็มีการร้องเพลงชาติมีการเคารพธงชาตินะครับแล้วก็มีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนที่จะมีการสลายตัวกันไปนะครับอันนี้คือกลุ่มหนึ่งนะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากกลุ่มนี้ประมาณ200 เมตร โดยเป็นกลุ่มที่มาโจมตีปราศัยโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอยู่ที่บริเวณหัวมุมน้ำพุสนามหน้าเมือง ห่างจากจุด กลุ่มแรกเนี่ย200 เมตร โดยส่วนใหญ่ของกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษานะครับบอกว่าเป็นกลุ่มคนคอนจะไม่ทน
อืม
มีการ จัดปราศัยเนี่ยโจมตี นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลนะครับแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็มีการชูป้ายบอกว่าเนี่ย ในวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถูกบังคับสูญหายอะไรต่างๆนี่นะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีการรักษาความสงบเรียบร้อยโดยทั้งตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบก็ดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำแผงเหล็กมากั้นป้องกันมือที่3เข้ามาปั่นป่วน
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยอยู่ถึงประมาณ 18:30 น.นะฮะแล้วฝนก็ตกลงมาอย่างหนักตอนหลังก็เลยสลายการชุมนุมกัน
อืม
ครับ
2กลุ่มอยู่ห่างกันประมาณ200กว่าเมตร เขาก็เกรงว่าจะเกิดกระทบกระทั่งแต่ว่าไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
นี่นะครับ
จากนครศรีธรรมราชที่อีสานก็มีการชุมนุมนะครับโดยประชาชนในนามว่ากลุ่มวิ่งไล่ลุงอุบลราชธานีก็จัดเวทีปราศัยนะครับก็เรียกว่าเป็นปราศัยคู่ขนานกับเวทีราชดำเนินนะครับ คนที่เป็นตัวแทนเนี่ยนะครับคือร้อยตรีฉัตรชัยแก้วคำปอดนี่นะฮะก็รวมตัวกันนะครับปราศัยก็มีเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนี่ยก็ไปร่วมกันลงชื่อนี่นะฮะก่อนที่จะเข้าไปในบริเวณที่ชุมนุมนะฮะ ที่บริเวณศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับทีนี้ผู้ชุมนุมนะฮะก็ได้ผลัดเปลี่ยนขึ้นกล่าวโจมตีการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีนะฮะบอกว่าเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมเกิดขึ้นประชาชนเนี่ยเสื่อมความศรัทธากับรัฐบาลเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนยากจนในสังคมได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 นะครับการ จัดกิจกรรมที่อุบลก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงนะครับพอ 6 โมงเย็นเคารพธงชาติเสร็จก็สลายตัวไปครับ
ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมือง
ค่ะ
นี่ฮะนำเสนอตั้งแต่
ซึ่ง เมื่อวาน
7 นาฬิกาตรงตอนนี้ 7:26 นาที
ค่ะ
ครับ
ก็เกือบครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ที่เรานำเสนอเรื่องนี้
ทีนี้น่าสนใจเรื่องของนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
นี่นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลแน่นอนครับนักข่าวก็จะต้องถามนายก
ทำไมฮะ
กับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ว่าอย่างไรนายกคิดเห็นอย่างไรแต่ว่าในสภาเนี่ยก็มีสวหลายคนเนี่ยแสดงท่าทีนะครับในเชิงที่หมายความว่าหลายความเห็นบางคนก็บอกว่าไม่อยากจะให้มีการตั้งสสรบางคนก็บอกว่าจะต้องมีการตั้งถ้าไม่ตั้งในเหตุการณ์มันจะบานปลายมากกว่านี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป
อ๋อ
ค่ะ